นั่นแหละ
มาแล้วมาแล้วนะครับนะ
เพิ่นจำหน่ายคอลลาเจนตัวนั้น
มาหาบ่าวนกไม่เจอนะครับพอดีแวะมาเยี่ยมคุณตานะครับ เนี่ยพ่อบ่าวนก มาดูอาการนะครับนะ
เนี่ยนี่อันป้าพาวัดกรุงเทพน่ะ มดหักกะมดมื้อเช้านี่
ตัวนี้ใช้สำหรับอย่างครับน้ำมันมะพร้าวธรรมชาติ
ก็กินคือกันนั่นแหละข้าวหองหนูนาเอามาให้น่ะ
อ๋อ นะครับ กิน สกัดเย็นเนาะครับเนาะ ตัวนี้ยังกินอยู่ครับตอนนี้ครับ
หมดแล้วแต่สั่งมาแรกนี่สั่งให้ละลูกสาวซื้อมาให้อีก
อ๋ออันนี้นะบ่
เพราะว่ามันได้กินควบกับคอลลาเจนนะ
อ๋อกินควบคอลลาเจนบ่ครับ
คอลลาเจนน่ะหมดอันถึงหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้
ถุงที่สองก็
อันนี้น้ำมันยังไงนี่ครับ
น้ำมันนวด
น้ำมันนวดบ่ครับ
ถุงที่สองก็
วัดโพ
ร่างไข่เมื่อวานเมื่อคืน ถุงที่สองนี่
อย่างอันนี้คอลลาเจน
อันนั้นคอลลาเจนนั่นแหละ
อ๋อครับ
อันนี้น้ำมันนวดมาจากวัดโพธิ์วัด เอฟซีเพิ่น
แต่ว่าไข้ขึ้นเลยบ่
ก็ไข้ขึ้นหลายเติบ
ย่างเงื่งเด้
ย่างกะ คันเฮาแบบว่าบ่อยากใช้ไม้กะมันหักเองข้างนอกมันยังอ่อนอยู่นะ
ใส่ ซะก่อนครับใส่ซะก่อน
เฮาย้ำมันล้มแล้วเฮาต้องได้ใช้ไม้ไปนำ
ลอง อ๋อได้ใส่ไม้เอาบ่ครับ
เพราะว่าเองข้างนอก
อ๋อ
เราก็ธรรมดาคันแบบย่างอันนี้ก็ธรรมดาอยู่
ครับครับ
แต่ว่าบ่ย่านลางเทื่อเพิ่นเฮาย่างไปไกลได้เพิ่นมันอยากยุบนั่นนะ
อ๋อยุบวับเลยแม่นบ่
ยุบก็โยยมันลมนี่แหล้ว อาศัยว่าคันไม้นี่ซักไปนำว่าใครแน่
ครับ ครับครับ นี่ก็คืออาการพ่อบ่าวนกนะครับก็ผ่านมาก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนเพิ่นเนาะ มาคุยถามไถ่อาการ ตอนนั้นสรุปบ่ได้เลยเนาะตอนที่เอายามาให้เนาะ
ว่าลุกไม่ได้แล้วตอนนั้นตอนเขามานวดน่ะ ลุกไม่ได้เลย
ก็ตัวยาก็ตามคลิปเลยนะครับเพราะว่า เนาะเฮาก็บ่ฮู้จักว่าอยู่ไสเนาะ แต่ว่าต้องเสิร์ชหาใน เน็ตในนั้นน่ะเนาะ อันคุณยายได้ไปไสมื้อนี้
เพิ่นไปยอดน้ำกรดเด้
ย้อนนกกดแทนบ่าวนกบ่
บ้านนกไปหมู
บ่าวนกไปหมกเนาะ
กับเขา จักได้มาตอนเด้อ
ตอน บ่ายๆพุ่นมา
โอ้แต่เก้าจะไปเถอะไว้ ทุ่มหนึ่งพุ่นแล้ว
ทุ่มหนึ่งมาฮอด
ไปสองเทื่อสามเทื่อ
ครับ
ไปสองเทื่อก็โทรศัพท์เสียทั้งสองเครื่อง
เป็นหยัง
จัก
มันฮ้อนบ่
เกิดช็อตเลยละมั้ง เสียสองเครื่องได้ไปซื้อเครื่องใหม่ อีกเติมอีกเติมนึง
แวะเยี่ยมลุงก่อนนะว่ะ อากาศเย็นเย็นเริ่มเย็นแล้วบ่ครับ
โอ้ยเริ่มแล้วกลางคืน
อ๋อ ถ้าอากาศเป็นแบบนี้ลุงแห้งต้องได้ย่างแล้วเนาะย่ามันจ่องย่ามันจังนะเอ็น
ตื่นมื้อเช้าก็ออกกำลังกายไปพ้น
ฮะ
ออกตามหนทางเลยนะ
นั่งบนทางย่างเอาบ่
ย่างเอา
โอ้เก่งปานนั้นบ่
พอ ทางเข้าวัดไปแล้ว
หืม
ทางเข้าวัดก็ย่างไปฮอดนี้
ฮอด
สอง มื้อละ200 เมตร
มือละ200 เมตรไปกลับบ่
ไปครับ
โอ้เก่ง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 
อันจากอันนั้นยากเมาก็ลงไปพิจารณาเด้อ นกกำลังกิน
มังเมาบ่
เมา
โอ้
เมื่อตอนลูกตอนเต้า
ครับ
บ้านพ่อมันไผมากะธรรมดาหมดพวก FC เขาก็พอเขาบอกออด พอนั้นมากะ แม่เขากันกับเพื่อนกันนี่ละมากกินข้าวกินน้ำอยู่ในนี้ตลอด
อืมอ้าวโอ้ดีใจนำคุณตา ย่างได้ออกกำลังกายวันละ200 เมตร ไปกลับ
วันละ200 เมตร
ไปกลับเนาะ ก็ พูดถึงก็แม่นย่างเข้าโรงเรียนเด้ มันได้บืนโนนบ่หรือจั่งใด
ก็บืนก็ได้อยู่โน่นคันเฮาได้ใช้ไม้นี่ไป
อืมใส่ไม้ซะก่อนแล้วยังบ่แข็งเนาะ
มันยังเอกนอกมันยังอันนั้นอยู่ยังบ่แข็ง
อื ม คือเอ็น
แต่ว่าแตะเก้ามันทบไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้มันกระทบเข้ามาได้แล้ว
อ๋อครับ
แต่เก้าเดี๋ยวได้แต่แค่นี้แล้ว ก็มันเจ็บ
ครับครับ
เบื้องนี้ก็แต่เก้าก็ทบบ่ได้บาดนี้ก็ทบเข้ามาได้แหละ
อืม อันถ้าตอนแลงคันแม่นนั่งหย่อนขาไปนี่ก็ติงขานอกแนกนอกแนกนอกแนกเอาก็ได้ครับ
โอ้ติดตลอดเลยตื่นมื้อเช้ามาก็ตื่นนอนก็ออกมานี่ก็มาเหยียบอันนี้แล้วเฮ็ดอันนี้แล้ว
นั่นแหละครับแบบนี้นะครับ
เฮ็ดอันนี้ฮอด50เทื่อแล้วก็ ลุกย่างไปบาดนี้
ตอนนี้คุณตาอายุเท่าไหร่ครับขอโทษครับ
ว่ามันก็มันบ่แม่น70แล้วบ่เกิด 96
โอ้ยังแข็งแรงมัน
เกิด96แล้ว
อืมครับครับครับ ถือว่ายังแข็งแรงอยู่เนาะ
แล้วก็มันบ่เป็นอันนี้เนี่ยมันก็บ่ได้อยู่แล้วเฮือนมันก็พ้นแล้วสวนยาง
ส่วนยางมันเนาะ
ลกเฮ็ดน้ำยาน้ำอยู่สวนยาง
โอ้ยเจ้าน้อยก็ไปได้ดอกเนาะ
อีกจักเบิ่ง คอลลาเจนกับน้ำมันมะพร้าวอีกจักชุดหนึ่งนี่ก็จักว่าละ แข็ง
อืมครับ
เพราะเฮาก็ไปฉีดยาฉีดยานะเติมน้ำ ยาแก้อักเสบนะก็มันอักเสบ
อืม ซีดอยู่ไสครับยา
ฉีดน้ำหมออยู่อนามัยเขาได้อยู่ยาแก้อักเสบนะ
แก้อักเสบเนาะ
กินนะมันบ่ไหวคือฉีดเขาว่า
อืม
เพราะว่ากินมันเข้าพุงแล้วเพื่อมันจะย่อยออกไป
เดือนหนึงไปฉีดจักเทื่อครับ
เดือนที่นี่นะหากะฉีด ฉีดนำหมอจิตไทยอยู่สกลเทื่อหนึ่งครับ มาฉีดในบ้านนี่เทื่อหนึ่ง สองเทื่อ
สองเทื่อแล้วแม่นบ่
ก็ว่าวันที่
ครับ
17 18 นี่แหละไปฉีดอีกเทื่อที่สาม
ครับ
เพราะว่ามันเดือนหนึ่งมันต้องได้ เฮาฉีดเสริมจักเทื่อสองเทื่อนะ ให้พวกอักเสบนี่มันดี
ครับ
คันอักเสบดีแล้วมันก็บ่มีปัญหาดอก
ก็พยายามออกกำลังกายให้มันน้ำมันไขข้อมัน มีน้ำมันไขข้อมาเลี้ยงเนาะ
เพิ่นว่า หนูนาก็ขอบ อันนั้นขอบคุณเพิ่นหลายๆ อยู่ที่ว่าเพิ่นคือเห็นพ่อ
ครับผม ผมก็แวะมาเฮ็ดธุระนะ ก็เลย
เนี่ยพ่อย่างบ่ได้ก็เพิ่นคือเห็น
ครับ ก็เลยแวะมาหา แวะมาเยี่ยมนะ
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนดีอยู่ได้ หนูนาก็เสื้อผ้าเพิ่นก็ ลางเทื่อก็เพิ่นก็มาให้ เทื่อละสองสามโต ให้แม่แน่ ให้พ่อแน่
ครับ
เพิ่นบ่ได้ไป
โอ้ย เพิ่นเป็นคนแบบนั้นตั๋วครับ
เออ หนูนานะ พอรู้สึกว่าพ่อนะ
ลาวให้คู่คน
น้ำใจอันนั้น น้ำใจสะอาด ว่าง่ายๆ ไป คนแบบนี้นะ สงสัยจะเก้าเกิดเป็นลูกเป็นพ่อเดียวละมั้ง
เนาะ
มันอยากได้งานหอมจักอยู่ เห็นแล้วมันคือราศีเดียวเลยนะ
ครับ
ราศีกินเดียวเลยนะ เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่นี่ก็หลายแม่ไป เพิ่นมาบอกอยู่
แม่กับบ่าวนกเนาะไปเนาะ
แม่กับบ่าวนกไปแต่เช้า
ครับ
เนาะ แม่กับบ่าวนกไป พ่อไปบ่สะดวก ถ้าแม่พ่อไปสะดวกก็พ่อไล่ไปอยากเบิ่งเฮือนเพิ่น พ่อไปบ่สะดวกให้แม่กับบ่าวนกไป
ครับ ก็ โอ้ มาเห็นก็ดีใจเนาะ ได้ยินข่าวว่า ก็เลยแวะลงมาเยี่ยมมันก่อนนะ เห็นคุณตานั่งอยู่นะ คุณยายบ่อยู่ ไปสวนเนาะ สวนยาง
น้ำกรด แทนบ่าวนก บ่าวนกบ่อยู่
โอ้ ยังเก่งเนาะ ยังแข็งแรงอยู่ยายก็ได้เนาะ
โอ้ ยายน่ะแข็งแรงหลาย เมื่อคืนนี้ก็ตี 2 ไปกรีดยาง
ไปกรีดยางนะ
จนแจ้งไปแล้วมา แจ้งก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็
ไปอีก
ลงไปอีก ซุมื้อได้
ครับ
มื้อใดกรีดยางนะ
โอ้
มื้อใดบ่กรีดยางก็เฮ็ดนำหน้านำยู้แถวสวนนี่ล่ะ
ครับ
ยายเพิ่นนะก็แข็งแรง
ครับผม
พ่อก็ยอมรับว่ายายแข็งแรงอยู่
เอา ก็มาเยี่ยมคุณตาเนาะครับเนาะ โอ้ บรรยากาศดี ลมเอื่อยๆ แบบนี้
โอ้ เย็น
นี่นะครับ บรรยากาศบ้านกกอกมันเป็นบรรยากาศที่
บ่ได้ไปมกนำเขา
บ่ได้ไปได้ครับ ผมเฮ็ดงาน ครับ เอาเครื่องมือมา ไปส่งลูกน้องแล้วก็แวะมาหาอันพี่น้องทางกกตูมนะ ก็เลยแวะ เห็นคุณตานั่งอยู่ก็เลยแวะไปเยี่ยมคุณตาก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมตาครับ มาก็แวะ
ครับผม
น้ำกินได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมเมาก็หากินเจ็ด ลูกไปบิดนะ